อ่ะ คุณยายขายดีไหม วันนี้ยังเช้าอยู่คนยังเงียบ อากาศดีไม่ร้อน ไหนคุณยาย มีอะไรโชว์บ้างวันนี้
โตเท่าไหร่
โอ้โห สบาย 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 ผ้าคลุมไหล่นะนี่ ผ้าคลุมไหล่เนาะ วันนี้แฟนไปไหนไม่เห็นเลยสวัสดีค่ะ
ไป
เลี้ยงเด็กน้อยอยู่บ้าน
เอ๊ะเด็กน้อยก็หาเพิ่มอีกเหรอ
ไล่นับ
มีเพิ่มอีกหรือเปล่าเด็กน้อย
เหมือนเดิมแหละ
เหรอ
มาไม่ได้แล้วพี่
ทำไมอ่ะ
แม่งไล่สดกับพี่นางน่ะ
อ้าวมามีอะไรโชิว์
อันนี้ลายพี่เด มเออ นั่นตีนหัว
อ้าวมามา present ตรงนี้เลย
ตีเส้นก่อนมีลายดอกไม้ด้วยนะนางนั่น
present เลย ดอกไม้อะไรเนาะ
ลายดอกไม้ป่า
เออเอาอีกแล้วดอกไม้ป่าหนูยังไม่เคยได้เป็นเจ้าของเลย อ่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้ยมมะเกลือแซ
มะเรือแซวมือ
ว เป็นสบายพันคอ
อือหือ
ห้าพันห้า
อืม
เซลมือ
แซวมือ อ่า โชว์ทีละชิ้นงาน โอ้อันนี้แปลกอีก
อันนี้สั่งได้เนี่ย อันนี้ลายลูกแก้วแหละ
อันนี้คืออะไร
แต่โทโทคนละอย่างแล้วแต่เทคนิคการโท
อืม ของของป้าเสามีเทคนิคใหม่
ต่อตีนของป้าสาว
ๆเสมอ
นี่
เรียกว่าการพัฒนาไม่มีที่สิ้นสุด
จ้ะ
อันนี้ก็สวย
ออกแบบไม่เหมือนใคร
เอ้ย ความคิดสร้างสรรค์
สั่งได้ อันนี้นี
สวยแบบแปลกใหม่ อันนี้สรงใช่ไหม
่ อันนี้อันนี้ผ้ากลวยแบบใหม่ ผ้ากลวยไม่มีให้ใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
เออไม่เหมือนใคร ถ้าไม่อยากเหมือนต้อง ต้องแบบนี้ต้องร้านนี้ใช่ไหม
ต้อง ร้านนี้นี่ อันนี้ลายลูกแก้วแหละ เทคนิคออกไม่เหมือนใครนี่
อืม ถ้าถ้าใครเหมือนก็จะรีบเปลี่ยนแบบ
เรียบเรียนแบบ
อือหือ
อันนี้ของแม่สาว
เนี่ยสาวไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ใครได้นุ่งก็ถือว่าได้งานที่แบบ
นี่โฮล
อ่า อะไรอะออกแบบใหม่จากใจ <laughs> อันนี้ก็สวยนิ่มพริ้วเลยไหมบ้านพุ่งยืนใช่ไหม
สวยอันนี้สวยสีธรรมชาติอันนี้ไหมบ้านทุ่งยืนสามตะกอเหยียบหอ
อือหือ มองใกล้ๆนี่เหยียบเหาะ
ไกลๆมันจะสวย
เหยียบเหาะจะเป็นแบบนี้ลายเล็กๆเออ
แบบนี้อันนี
อันนี้นิ่มพ้ริ้ว
อันนี้สวย
อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้สวยนิ่ม
นิ่มมาก ของหนูก็ยังซื้อของ อ่า ยังอยู่เลยสีดำแต่ก็ไม่ซีเรียส
อันนี้ยมมะเกลือ ไม่ซีเรียสอันนี้ยมมะเกลือ
ของทรายก็มีมรดกอยู่นะยังไม่ได้ขาย
อืม
นิ่มพริ้วมาก
อันนี้สโรอันนี้ อันนี้
อันนี้คืออะไร
อันนี้ยังไม่ได้ต่อตีน อันนั้นลายดอกไม้ป่า
อ๋อ
นางสวยไม่เหมือนใคร
อือหือ ดอกไม้ป่านี้ตลอดตลอดกาล
อันนี้สลงมาโคลน
สรงมาโคลน
อันนี้ย้อมคราม
อันนี้ล่ะ
อันนี้
มีแต่นิ่มผิว
ชบา
ดอกชบา
ชบา อันนี้ เต่าน้อย
เต่าน้อยอ้าว
อันนี้
อันนี้ดอกไม้ป่า
อันนี้ดอกไม้ป่า อันนี้ยอม
อ้อมคราม
อันนี้ อันนี้ยอมยอมดำนะดำธรรมชาติดำไม่ใช่ดำมะเกลือ
อืม ดำมะเกลือเหรอ
อันนี้ดำดำสีคลามทับคลั่ง
ดำ อืมโอ้ยัง
คลามทับคลั่งเรามัดแล้วก็ฟอกออก
โอ้โฮ มีน้ำหนักมากเลยเงาวับสวยมาก
อันนี้ผ้านี้ไม่เหมือนใคร อันนี้ย้อมคลามทับคลั่ง
อืม
แล้วไปมัดมีแล้วไปฟอกออก นุ่งได้สองหน้า
อืม อืม
อันนี้นี่นี่ทางนี้นี่นี่เป็นดำ
นี่
อันนี้เป็น
น้ำเงิน
น้ำเงิน อันนุ่งได้สองหน้า อันนี้
อืม เยี่ยมมาก
ลายดอกไม้ป่าสามรอยเหยียบหัวสวยมาก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
นุ่งได้สองหน้าสนใจทักมาได้ที่แม่สาวค่ะ
จ้ะ โอเค มีอะไรสวย ๆ มาอีก
อันนี้ย้อมคราม อันนี้ดอกไม้ป่า
เดี๋ยวนี้งานรู้สึกจะหายไปนะ แต่ก่อนเยอะกว่านี้
เตรียมตัวไปเมืองทองค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าค่ะเตรียมตัวไปเมืองทอง
อยู่อยู่เมืองทองไม่ได้เอามาโชว์ใช่ไหมนี่ ไปเมื่อไหร่เมืองทอง อา จะได้ให้
วันที่วันที่วันที่เออวันที่สิบสามสิบสามตั้งบูธสิบสี่ขายค่ะ
FC ได้รอด้วย อา อ่ามีอะไรฝากถึง FC
FC ทั้งหลายไปเจอกันที่เมืองทองค่ะ แม่สาวไปขายที่เมืองทอง
อืม
FC ทั้งหลายไปเจอกันสิบ
อา
สิบสิบสามตั้งบูธสิบสี่เจอกันค่ะ
อยู่กี่วัน?
อยู่ถึงวันที่ยี่สิบสามบ่อยู่ถึงวันที่ยี่สิบสาม FC ทั้งหลายไปเจอกันเมืองทองค่ะ
อืม อ้าว
แม่สาวจะไปเมืองทอง
FC ดูเดี๋ยวเขาไปเตรียมแล้ว เตรียม เตรียม
เตรียมตัวไปไปเจอกันนะเตรียมเตรียมตัว
เอาเงินเป็นเป้แล้ว
เตรียมใจ ไปเจอกันที่เมืองทองค่ะ FC ทั้งหลาย
FC เตรียมเงินเป็นเป้รอแล้ว
อืมไปเจอยายสาวที่เมืองทองค่ะ FC ค่ะ
เอ๊ยพูดเพราะ
ไปเจอลายดอกไม้
พูดเพราะอย่างงี้ FC เตรียมเปย์เลย
อืม อันนี้ลายดอก อันนี้ปีเดิมค่ะ ปีเด
ปีเดิมมาอีกแล้วจำได้
ิม
ปีเดิม
ปีเดิมค่ะ
โอ้ หนามากเลยปีเดิมนี่
หนามาก อืม
ปีเดิมแสดงว่ามาก่อนเหรอ?
มาก่อนลายดั้งเดิมเขาเรียกดั้งเด
อ๋อ ปีเดิมใช่
ิ ม อันนี้ลายดั้งเด
ภาษาภาษาส่วย
ิม
ภาษาส่วย
อันนี้ลายดั้งเดิม
อันนี้ลายดั้งเดิม ปีเดิมเหมือนกันใช่ไหม?
จ้าจ้าจ้าอันนี้อันนี้
โอเค อันนี้ก็ปีเดิม
ปีเดิม อันนี้ปีเดิม
ปีเดิมถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือดาลายดั้งเดิม
คือดั้งเดิม
โอเค
ลายดั้งเดิม FC ทั้งหลายไปเจอกันค่ะ
Understand